ตรงนั้น
โอ้เสียวเลยนะลูก
อันนี้มาเสียวมาเลย
โอ้ย
หันหลังเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนโดนโดน
ตาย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 
วู้เลย
วิวเลยอ่ะวิวเลยอ่ะ
มันไกวกันนะนี่
มันเว้ยกันนะ
เรานี่การซัดจริง การซัดจริงเรา
โอ้ลงหันไปเลยนะลังละ
ตู้เลย
ตอนขึ้นอ่ะไม่เปื่อตอนลง
ตอนลง
ก็ยืนนะ
เออ
เอาตาย
เลยบล็อกก่อน
ไม่บล็อกไม่บล็อกเฮ้ยเราไม่บล็อกเลย
บางมันทางก็ตายละ
นั่นเลยนั่นนั่นเห็นเลยมัน
นั่นนั่น
นั่นนั่นเห็นเลย
ปลาขนาดนี้ยังกระตายกัน
ไม่กะเห็นเลยจีผมเลยว่าไง
เป็นเงาเงาแบบนี้ใช่ไหม
ขนาดจางมันไม่ยุ่งนี่
ใน
จางไม่ยุ่งหรือแล้วเดี๋ยวนี้
ต้นไม้สู้ตาย
ก็ตาลูเตาอยู่ตอนไหนวะ
สายมือเขาวะ
สายมืออยู่ตอนไหน
สายมือเล็กเล็กเดียวกว่าสายมือเล็กเล็กขึ้นนะว่าสายมือเล็ก
สายมือเล็กขึ้นเราหน้าวะ
นัวนัว
มันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนี้มันมาเลย
ไกด์ไม่มาแต่ไกด์มาบอกได้
ใจก็ไม่ขึ้นอ่ะ
มันไม่ตาขึ้นเลยหรอใช่ไหมแต่หมาเขาแดงมันก็ขึ้นนั่นแหละ
มันเกิดอะไรหลังๆมันขี้ขันเบื่อ
มันก็เบื่อเหมือนเรา
ทำงานทุกวันแต่ว่าก็คือมันมากมันเหมือนเดิมนะ เล็กๆอาจจะนุกหลังๆเบื่อจังตัวนี้มาก
แล้วบุมันว่ามันมาสัปดาห์มากกว่า
ยึดวันนั่นไง
กันนะมันกับทำงานนะทำงานหยุดวัน
มันเขาทำงาน
เดี๋ยวผมก็ว่ามันได้ออกเปิดจีออกหนอง
อ่ะไปแต่เที่ยวเดี๋ยวยิ่งโดนเล็กกัน
มันหยุด มันหยุด
มามันจะรอมันถ้าลงเร็วมันน่ากลัวไง
ลงเร็วไม่ได้นะ
เอาลงเร็วไปเลย
เออ
เอาตังค์
คิดซะว่ากี้อะไรรถไฟอ่ะ
นี่รถหนัง
เราเห็นเหล็กเดียวเสียงเดือนมาแต่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
นี่รถหนังไม่ออกได้ไหมสักรอบหละ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ออกไม่ออก
ไม่ได้แล้วมั้ง
ไม่ได้ก็น่าจะเชิญนะ
ตัวตรง
อะไรเลยติดร่างมาเลยไม่ออก
มันตีค่ายตัวไง
ไม่เนี่ยยังตัวเลย
ก็ตัดไปเลย
ไม่เลยเดี๋ยวเรา